เจ็ดที่นั่งไมล์ไม่ถึงแสนผ่อนโคตรถูกวันนี้มาแล้วนะคะ กับ Honda Freed ที่หลายคนตามหากันตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า e Navi ปี สองพันสิบ นะคะ วันนี้การพามาให้แบบกับสภาพแบบที่เพิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวให้ดูหน้าเครื่องกันก่อนคันนี้ ปี สองพันสิบ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคันนี้นะ เป็นเจ็ดที่นั่งแบบในตำนานเลยอะแล้วเป็นของ Honda ด้วยนะคะ หายาก อ่ะ เข้ามาดูที่หน้าเครื่องก่อนนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นสภาพซื้อเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ การันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้หรือว่ากลับไมล์ขนาดรถสิบกว่าปีแล้วนะคะ ให้ดูเลยข้างหน้าเนี่ยน็อตเนิร์ดยังไม่มีการขันนะคะ มาร์คสีอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบนะ เม็ดอาร์คนี่สวยมากนะคันนี้ อ่ะแน่นอนนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันกงน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้เราเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นรุ่นแบบสีพิเศษนะ เพราะปกติตัวนี้มันจะเป็นโครเมียมใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นสีพลาสติก เป็นแบบสีขาวเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ไฟหน้ายังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะ ด้านข้างเป็นแม็ก two-tone นะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ขอบ สิบห้า นั่นเองนะจ๊ะ ใช้งานง่ายแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่า เปิดเข้ามาในตัวรถนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ พวงมาลัยแบบนิ่มๆ หนังนิ่มๆ ไม่ใช่เป็นหุ้มหนังนะ เป็นแบบธรรมดา อะ ลองสตาร์ทให้ดูก่อน เข้ามาทางด้านในก็เจอกับ ปิดยังไงอะปิดไม่เป็น เออ โอเค เบาเสียงก่อน ขนาดรุ่นรถสิบกว่าปีนะ ตัวนี้มีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ เป็นจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถฟังเพลงเล่นแผ่นเสียงดูซีดีดูอะไรได้นะคะ ก็ด้วยการกดเวลากดตรงนี้มันจะคล้ายๆกับ Toyota เห็นไหม แล้วเปิดปุ๊บที่ใส่ซีดีจะอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาปิดก็กด close อ่า โอเค ไมล์วิ่งคันนี้นะไม่ถึงแสนนะ บอกเลยการันตีไม่มีกลับไมล์มาแน่นอนนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากเพียง เก้าหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ มาที่ด้านคอนโซลด้านหน้าบ้างนะคะ มีตั้งแต่ตัว cruise control นะคะ ตัวปรับให้มันขับความเร็วนะคะ ตามที่เราตั้งเลยนะคะ ขยับมาที่ด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดประตูนะคะ เป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะ ก็จะลองเปิดให้ดูหนึ่งครั้งนี่เปิดแล้วนะคะ เหมือนแบบรถหรู luxury อ่ะ แบบว่าเวลาไปรับแบบรถผู้บริหารนะ เวลาปิดเปิดนี่ไง ไม่ต้องคอยระวังให้คนเฒ่าคนแก่ให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง ก็ไม่ต้องคอยแบบไปเอ้ยเปิดประตูยากอะไรนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นประตูอัตโนมัติเลยนะคะ มาที่ด้านล่างตัวนี้นะ แป้นคันเร่งแป้นเบรกมาปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะไม่ได้มีเบรกมืออยู่ด้านข้างทำให้ช่องตรงนี้สามารถเพิ่มพื้นที่ วางของเราจะวางอะไรเนาะขวดน้ำอย่างเงี้ยหรอมันก็กิ้งเนาะมันจะวางอะไรได้กระติกอะว่าไปอันนี้คือเบรกมือนะคะเบรกมือใช้เท้าเบรก อ่ะโอเคตรงนี้ก็มีช่องใส่ของอเนกประสงค์เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะตัวแอร์ก็จะเป็นตัวปรับแอร์แอร์หลัง นะคะตัวโหมดอะไรต่างๆก็จะเป็นตัวแบบ ปรับด้วยมือธรรมดานะแบบเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เป็นดิจิตอลมาให้เล็กๆประมาณนี้นะคะ อ่ามีที่วางแก้วให้คนขับก็จะมีที่วางแก้วเนื่องจากตรงนี้ได้ว่างเปล่าหายไป แต่ก็จินตนาการไม่ออกเนาะว่าจะทำอะไร มีที่พักแขนมาให้สำหรับคนขับ หนึ่งกลุ่ม ประมาณนี้ ด้านล่างมีตัวแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะด้านล่างก็จะมีช่องใส่ของอเนกประสงค์มาให้นะประมาณนี้นะคะเบาะด้านในเป็นเบาะพรมนะคะเป็นเป็นเบาะผ้าธรรมดาเบาะกำมะหยี่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะอ่ะ ในกรณีที่เราไม่ได้มีคนแบบเฮ้ยเราเป็นคนเปิดประตูเองแต่เรา ไม่ได้เปิดสตาร์ทรถอยู่ก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ นี่เห็นไหม ขึ้นไปด้านบนนะคะวิธีการพับเบาะของรถรุ่นนี้นะ พับได้แค่นี้แหละ สุดแล้วเราก็เลื่อนเอาสามารถเลื่อนได้นะคะเหมือนคนนั่งข้างหน้าแหละเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ขึ้นสวบ กว้างพอสมควรนะคะจริงๆมันคือมันจะเป็นออกแบบ เอส ยู วี แหละมันเหมือน crossover ใช่ไหมมันอยู่ในจำพวกรถ เอส ยู วี นะคะแต่จริงๆแล้วมันคือรถ มินิแวนเหมือนทรงมันจะเป็นไปทางรถตู้ซะมากกว่านะคะเป็นรถตู้ขนาดเล็กนะคะ เบาะตรงนี้สามารถสามารถสามารถไหม สามารถนี่ไงปรับได้นะคะปรับเอนได้ประมาณนี้ ก็ หกสิบห้าองศา นะถ้านั่งตรงนี้มันหลังตรงไปนิดนึงเราก็ต้องปรับกันหน่อยนะคะเพื่อเห็นไหมมันก็จะเพิ่มเลกรูมแต่จริงๆเราสามารถที่จะเลื่อนหน้าหลังสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ได้นะคะด้านหลังก็มีที่วางแก้วมาให้นะคะมีที่วางแก้วมาให้เนาะแล้วก็ เบาะเบาะมันสามารถพับได้เวลาพับเดี๋ยวก็จะลองพับให้ดูแต่เราต้องไปข้างหลังนะอันดับแรกไป ไปข้างหลังกันเลย โอ้ออกยากแท้ คนอ้วน อ่ะ เปิดฝาท้ายกันหน่อย ข้างท้ายนะคะฝาอ่าไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแบบ รูปทรงเหมือนตัว E นะคะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟทับทิมนะคะด้านหลัง อ่ะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะเดี๋ยวลองเปิดท้ายขึ้นมา ฟู อ่ะ เวลาพับเบาะนะจ๊ะ อ่ะ พับตรงนี้ลงนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสามารถพับเบาะได้เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะคะใครที่อยากได้รถที่จะ เดินทางนะเป็นเจ็ดที่นั่งมินิแวนที่เราสามารถที่จะไปได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญนะเครื่องยนต์ประหยัดมากเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะคะปี สองพันสิบ คันนี้ใครสนใจโทรหากันเลย ศูนย์ เก้า สอง อง แปด แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า คันนี้ราคาเพียง สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้เงินสดตัดโปรรีบโทรมาเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้แหละถ้าไปจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ โทรหากัส ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้เพราะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกกัสสามเหลี่ยมออโต้นี้สวัสดีค่ะ